สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสามคนอีกแล้วนะคะ วันนี้พวกเราสามคนมีเรื่องดีๆที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้มีหัวข้อชื่อว่า การศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนอื่นนะคะ มารู้จักกับพวกเราก่อนเลย วรดาศรีบุญเรืองค่ะ
พรพิมาศแก้วแดงค่ะ
วันนาเหรียญทองค่ะ
อืม ว่าแต่ว่าการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้มีหัวข้ออะไรบ้าง หัวข้อก็คือ ความหมาย ทักษะในด้านต่างๆ ระบบเสริมการเรียนรู้ แนวคิด แล้วก็ครูนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าในแต่ละหัวข้อของเรานี้นะคะ มีเนื้อหาสาระและใจความสำคัญอย่างไรบ้าง อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ ความหมายค่ะ ความหมายก็คือ โลกของเรานี่นะคะจะเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น และไม่แน่ไม่นอนค่ะ ความรู้เปลี่ยนยุคก็เร็วขึ้นนะคะ สารสนเทศเพิ่มระเบิด คนจะถูกกระแสรอบทิศค่ะ คือระบบระบบสารสนเทศนี้นะคะ จะครอบคลุมอ่าประชาชนของเรานะคะ วัตถุประสงค์มากล้น จิตวิญญาณจะจางนะคะ คนเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนงานก็เปลี่ยนค่ะ โลกถึงการหมดนะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ก็คือ สามจี เป็นอินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi อย่างนี้ค่ะ แบบไร้สายทุกคนสามารถเข้าเล่นได้ค่ะ หัวข้อต่อไปก็คือทักษะในด้านต่างๆ ทักษะด้านต่างๆมีเรื่องอะไรบ้างคะ ทักษะด้านต่างๆก็คือ จะเป็นเรื่องระบบเสริมการเรียนรู้ ก็คือมาตรฐานในการเรียนรู้ การประเมินทักษะในการเรียนรู้ หลักสูตรและวิธีการสอน พัฒนาชีวิชาชีพ บรรยากาศของการเรียนรู้ค่ะ ทักษะในด้านต่างๆ ทักษะในด้านต่างๆ มี ด้านการเรียนรู้และนวัตกรรม ชีวิตและอาชีพ สารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยีนะคะ มาฟังอ่ะด้านนี้กันก่อนเลยนะคะ สารสนเทศ สื่อและเทคโนโลยี ก็คือจะมีด้านสื่อ ด้านสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารค่ะ ทักษะด้านการเรียนรู้และนวัตกรรมนะคะ ก็จะมีการสื่อสารและการให้ความร่วมมือ การคิดอย่างมีจิตวิญญาณ การแก้ไขปัญหา ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมค่ะ กับทักษะด้านสุดท้ายก็คือชีวิตและอาชีพค่ะ การริเริ่มและการการริเริ่มการกับดูแลตนเอง ทักษะด้านทางสังคมและทักษะข้ามวัฒนธรรม การยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัวค่ะ การมีผลงานและความรับผิดชอบ ภาวะผู้นำและความรับผิดชอบค่ะ ก็คือคนในสังคมเรานี้นะคะ ก็คือจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ จากเมื่อก่อนก็แบบไม่ค่อยจะทำอะไร แต่พอมายุคในอนาคตของเราก็คือในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ค่ะ คนก็คือจะมีความกระตือรือร้น รับผิดชอบงานของตัวเองมากขึ้น แนวคิดสำคัญในเรื่องนี้นะคะก็คือความรู้รอบโลกค่ะ ความรู้ด้านการเงินเศรษฐกิจธุรกิจและการประกอบการค่ะ ความรู้ด้านสุขภาพทุกคนก็จะรู้ว่าการดูแลตัวเองนี้ควรที่จะดูแลยังไง มีวิธีป้องกันรักษาดูแลสุขภาพของตัวเองยังไง เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้ค่ะ ความรู้ในด้านพลพลเมืองที่ดีค่ะ ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม เราควรใช้การศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ดูแลสิ่งแวดล้อมของเรายังไงนะคะ สุดท้ายค่ะ เรื่องของครู วินิจฉัยการทำวินิจฉัยการทำความรู้จากทำความเข้าใจศิษย์ก็คือว่าคุณครูที่อยู่ในห้องที่สอนลูกศิษย์อย่างนี้ค่ะ ก็คือต้องมีความรู้ก่อนว่าเด็กในห้องเนี่ยมีความสนใจ เด็กจะเรียนเรื่องอะไร ก็คือสอนตามที่เด็กมีความสนใจ ใช่ว่าจะสอนในเรื่องที่คุณครูอยากสอนอย่างนั้นน่ะไม่ได้นะคะ ก็คือจะต้องสอนเรื่องที่เด็กสนใจ เพราะถ้าเด็กสนใจเรื่องไหนแล้ว เวลาเราสอนเด็กเขาจะตั้งใจฟังเราค่ะ ก็คือออกแบบการเรียนรู้ออกแบบ พี บี แอล ช่วยช่วยชวนศิษย์ทำ Reflection เอ เอ อาร์ นะคะ การเรียนรู้และการสร้างความรู้ใหม่จากการทำหน้าที่ของครู การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการ พี แอล ซี ค่ะ เพื่อนๆทุกคนคะ อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเตรียมตัวกันดีหรือยังคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากรู้ว่าการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ เราควรที่จะเตรียมตัวยังไง ก็เชิญชวนเพื่อนๆเนี่ยเปิดมาดูคลิปของพวกเราได้นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ